นี่ยายจันทร์อยู่ในครัวค่ะ เตรียมทำกับข้าว ปอกฟักทอง ปอกฟักทอง จะหั่นฟักทองทำกับข้าว แกงฟักทองใส่ไก่ เตรียมหั่น เตรียมทำอยู่ อยู่ในครัวค่ะ วันนี้ยายจันทร์จะทำกับข้าวขาย ขายอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เฮ็ดสองอย่าง ทำกับข้าวสองอย่างค่ะ ไม่ทำหลายอย่าง เพราะว่าลองขายเบิ่งวันแรก เริ่มขายวันแรก ไม่ได้ขายนานแล้ว เริ่มจะขายวันแรกก็เลยไม่ทำเยอะค่ะ ทำแค่สองอย่าง เดี๋ยวก็จะทำเสริมไป อาจจะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ นะคะเนาะ วันนี้ก็มาหั่นฟักทอง เตรียมจะแกงแล้ว ปอกเปียกแล้ว เราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นไว้ทำแกง ฟักทองก็เหนียวเหนียวนะคะ ฟักทองก็หวาน ฟักทองเนื้อดีมากๆ เลย เหลือง แกงก็สิแซ่บนะคะ เฮ็ดของหวานก็สิแซ่บ แต่ว่าวันนี้เราจะแกงใส่ไก่ ไปขายถุงละ 20 30 ขายบ้านเรา ขายกับข้าวแบบ ขายแพงก็บ่ได้เนาะค่ะ ขายบ้านเฮา แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดส่ำเฮาเฮ็ดได้นั่นแหละ เราก็ขายอย่าให้ขาดทุนเนาะค่ะ กำไรนิดๆ หน่อยๆ เก็บนิดเก็บหน่อยไปเนาะค่ะ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ เฮ็ดไป เพื่อได้ค่ากับข้าวหลาน ให้หลานไปโรงเรียน พอได้มีเงินหมุนเวียน คันเฮาบ่เฮ็ดหยัง มันไม่มีรายได้เสริมเข้ามา มันก็ใช้เบิดไปซื่อๆ เนาะค่ะ มีเงินมา มีเงินมีทองมา มันก็ใช้หมดไปเรื่อยๆ เฮาเฮ็ดกับข้าวไปนำ เพราะว่าทุนยัง กำไรเราก็ได้กินเนาะค่ะ การทำกับข้าวนี่ ขายบ้านเฮามันบ่ได้หลายดอกจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ขายหลายอย่าง มันต้องเฮ็ดหลายๆ อย่าง มันค่อยเห็นกำไร ต้องทำขายหลายๆอย่างเหมือนในเมืองเนาะค่ะ คือเพิ่นขายอยู่ในเมืองน่ะ เพิ่นเฮ็ดเป็นสิบๆอย่างพู้นเด้ค่ะ เฮ็ดกับข้าว อันนี้เฮาอยู่บ้านนอก เพราะว่าคนบ้านเฮาเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกินเองเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเอง เพิ่นก็มาหาซื้ออยู่ อันนี้เฮาก็เฮ็ดไปน้อยๆก่อน มื้อหลังค่อยเสริมไป เบิ่งลูกค้าก่อนเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเบิ่งลูกค้าก่อน ว่าลูกค้าเราจะมาหลายบ่ ขายมื้อแรกเฮาก็ค่อยเฮ็ดลองเบิ่งก่อน เฮ็ดก็บ่เฮ็ดหลายดอกจ้า เฮ็ดหม้อน้อยๆ เฮ็ดอย่างละหน่อย พอได้กินไปนำนั่นล่ะ เฮาก็ต้องกินกับข้าวกับน้ำ เฮาก็ต้องกินนำเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังค่อยเพิ่ม ถ้ามีลูกค้าเนาะค่ะ ถ้าขายดี แม่จันทำได้เบิดทุกอย่างล่ะค่ะ เฮ็ดกับข้าว ก็เคยขายมาก่อนแล้วล่ะ กับข้าวก็ได้ เคยทำเคยขายมาแล้ว แต่บ่ได้มาขายอยู่นี่ 2 ปีแล้วเนาะค่ะ 2-3 ปีแล้ว บ่ได้เฮ็ดหยังขาย ทำกับข้าวเมื่อก่อนนี้ก็ทำ มักเฮ็ดกับข้าวค่ะ มักขาย มักค้ามักขายอยู่ การค้าการขายเฮาได้กิน แล้วก็เงินก็ได้หมุนเวียนไปซุมื้อซุมื้อเนาะ การค้าขาย มันมีเงินหมุนเวียนในกระเป๋าเฮา เงินสิบ่ขาด ถ้าเฮาเฮ็ดเฮาขยัน มันก็พออยู่พอได้กินละจ้ะ มันอยู่ที่ทำเลด้วยเนาะ อยู่ที่การค้าขายนะ มันอยู่ที่ทำเล ว่าจะมีลูกค้าไหม คันมีลูกค้านี่เฮ็ดได้เบิดล่ะจ้ะ เฮ็ดหยังขายก็เฮ็ดเป็นเบิด ขอให้เฮามีทุนเนาะ มีทุนแล้วก็มีลูกค้า มีคนซื้อ คนขายก็เฮ็ดได้เบิด บ่ว่าสิเมนูอันของหวาน หรือว่าสิเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดเป็นอยู่ค่ะ เฮ็ดได้เบิด การทำอาหารนี่ แม่จันก็เฮ็ดมาแล้วล่ะ สู้ชีวิตมาหลายแล้วพี่น้อง กับการเป็นแม่ค้า ค้าขาย เป็นเปิดร้านก็เปิด เมื่อก่อนนี่ ขายก๋วยเตี๋ยวก็ขาย ขายส้มตำก็ขาย ขายมาหลายปีแล้ว บัดนี้กลับมาอยู่อีสาน กลับมาอยู่บ้านเฮาก็มาเฮ็ดแกงขาย มาเฮ็ดแคบหมูขาย มาเฮ็ดน้ำปลาร้าขาย เฮ็ดแจ่วบองขายจ้ะ เฮ็ดส้มตำก็ขาย ขายทุกอย่างทุกแนว ขายหลายอย่างแล้ว ก็มาพักอยู่ 2 ปีนี่ล่ะ 2-3 ปีนี่พี่น้อง บ่ได้ค้าบ่ได้ขายอิหยัง อยู่ซื่อๆ เฮ็ดคลิป เฮ็ดคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์เฮาบ่ปัง คลิปเฮาบ่ปัง มันก็บ่พอสิอยู่สิกินได้ ก็เลยต้องกลับมาขายอีก กลับมาเป็นแม่ค้า มาลองเฮ็ดเบิ่ง ว่าการค้าขายเฮาน่ะมันสิหมุนเวียนเงิน เงินมีน้อยๆ มันก็สิยังเนาะค่ะเนาะ มันก็สิบ่เบิดไปซื่อๆ แต่เฮาบ่ค้าบ่ขาย เฮาใช้ไปซื้อไป มันก็เบิดไปซื่อๆ ก็ลองขายเบิ่งเนาะ คันขายได้มีกำไรเฮาก็อยู่รอดไปเรื่อยๆ ก็สิขายไปเรื่อยๆ ถ้าขายแล้วบ่ได้ บ่ปัง บ่ดี เฮาก็ต้องเซาล่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องลองเนาะค่ะ อันใดบ่ลองก็บ่รู้ ต้องลองเฮ็ดลองทำไป ถ้าเพิ่นก็ยังค้าขายได้ เฮาก็เห็นเพิ่นขายเนาะ เห็นเพิ่นขาย เฮาก็อยากขายนำเพิ่น เพื่อว่ามีอาชีพ เฮาก็อยากมีอาชีพอยู่ อาชีพทำค้าขายนี่มันก็ดีอยู่ แม่จันก็มักการค้าขายนี่แหละ มันได้อยู่ได้กินพี่น้อง ได้กินไปนำ มื้อนี้ก็กำลังเริ่มหั่นแล้วจ้ะ กำลังสิเฮ็ดแล้ว เริ่มสิทำ บ่ได้นี่ปานใดดอกค่ะ เฮ็ดบ่ยากปานใดกับข้าวก็ได้ เฮ็ดกับข้าวแบบง่ายๆ เนาะ บ่ได้เฮ็ดแบบยุ่งยากปานใดดอกจ้า บ่ได้อลังการปานใด เฮ็ดธรรมดานี่แหละ เฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆ เฮา ว่าสิแกงไก่ใส่ฟักทองนี่ล่ะจ้า เมนูมื้อแลงนี่เนาะ ตอนเย็นนี่ ฟักทองเหนียวเหนียวจ้ะ เนื้อเหลืองดี ฟักทองเนื้อดีมากๆ เลยเนาะค่ะ เฮ็ดขนมคือสิหวานสิมันสิแซ่บดี มื้อหลังก็สิมาเฮ็ดขนมอยู่ดอกจ้า มื้อนี้สิแกงใส่ไก่ก่อนเนาะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวก่อน เดี๋ยวมื้อหลังก็อาจสิทำขนมนำ ก็เฮ็ดไปนั่นล่ะจ้า อันใดพอเฮ็ดได้เฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่ง หั่นเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ล่ะแกงก็สิได้หม้อหนึ่งเนาะ หม้อน้อยๆ บ่แกงหม้อใหญ่ดอกจ้า นี่ล่ะก็สิแกงได้ส่ำนี่ล่ะ พอแล้วนี่ฟักทอง ฟักทองเสร็จแล้ว บัดนี้ก็สิเตรียมสับไก่ สับไก่ไว้ถ้าแกง แล้วก็สิมีอีกเมนูหนึ่งก็คือหน่อไม้ หน่อไม้นี่สิเฮ็ดใส่ปลาร้าทรงเครื่องจ้ะ ปลาร้าทรงเครื่องนี่ก็สิใส่ปลาดุกเนาะ หน่อไม้ มีหน่อไม้ ก็สิหั่นหน่อไม้ใส่ มีปลาดุก มีมะเขือ มีถั่วฝักยาวเนาะค่ะ ปนกันไปหลายอย่างหลายแนว อันนี้ก็เตรียมเมนู ไก่ก็ซื้อมาแล้ว คุณตาไปซื้อไก่มาให้แล้ว นี่ค่ะ ก็สิแกงเนาะค่ะ แกงไก่ เมนูแกงไก่ เฮาเตรียมไว้หลายอย่างแล้วจ้า ผักก็ได้ เมนูมื้อหลังก็สิเป็นต้มจืดเนาะ อันนี้ซื้อฟักมาไว้ถ้าต้มจืด ต้มจืด โอ้ หลายอย่างพี่น้องเตรียมไว้ เฮ็ดไปมื้อละอย่างสองอย่างนี่ล่ะจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี่ล่ะจ้า ขอทำกับข้าวก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย